สวัสดีครับ มาพบกับแม่มะลิครัวบ้านๆ ในวันเสาร์ยามมื้อเช้า <laughs> นะ ในวันเสาร์ตอนเช้า ลางคนหยุดงานกะเฮ็ดกับข้าวกินเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้แม่
สิมาเฮ็ด
สิมาเฮ็ดผัดกะเพราครับ
หมู
ตากล้องอยากได้กะเพรา มื้อนี้ แต่มื้อวานแล้ว ผัดกะเพราก็มีหยังแหน่ เครื่อง
เครื่องมันก็มีใบกะเพรา หอมหัวใหญ่ ข้าวโพดอ่อน แครอท พริก พริกเม็ดใหญ่อะ
พริกหยวก
พริกหยวก พริกใหญ่
ถั่วครับ
แล้วนี่ก็จะมีหมู
หมูครับ
เป็นชิ้น
แม่ หมูชิ้นนะครับ หั่นๆ
ชิ้นบาง
ชิ้นบางๆ ใหญ่ๆ เต็มคำ พอดีคำ แล้วก็
เครื่องปรุงก็สิมีโรตี น้ำมันหอย น้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำตาล พริกไทย ครับผม นิดนึง
อ่ะ
ก็จะมีพริกกับกระเทียม
อันนี้พริกกับกระเทียมโขลกให้
พริกสดกับกระเทียม
พริกเนี่ยที่ตากล้องกินเมื่อคืนนี่
ใส่เบิดขวดเลย
ใส่หมดขวดเลยเด้อพี่น้อง ลางคนมัก
บ่มักก็
บ่มักก็เด็ดเอาเด้อ แต่ว่าทางนี้ใส่หมดขวด มันยังแซ่บยังหอมเนาะ ก็โขลกพอหยาบๆ นะ เดี๋ยวไปเบิ่งแม่ผัดกันเลยเด้อครับ เด้อ นี่ล่ะ โขลกพอส่ำนี่แหละครับ
แป๊บนึง
แม่ก็วอร์มกระทะก่อนนะครับ ให้มันร้อน แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปพี่น้อง
คั่วน้ำมัน
โอ้
เอาพริกที่เฮาผัดลงไปผัดเลย ผัดให้มันหอมก่อนพี่น้อง ใส่หมูลงไป น้ำตาลนิดนึงพี่น้อง ก่อนนะ รสดี ชูรส น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวนิดนึง น้ำปลานิดนึงค่ะ ก่อนนึง ใส่น้ำเปล่าหรือน้ำซุป สองช้อน
แม่ก็สิใส่ผักลงไปครับ ผัดหมูให้มันสุกก่อนเด้อครับพี่น้อง
ก็ใส่ถั่ว ใส่แครอท ใส่
ผักที่มันสุกยากลงไปก่อน ถั่วแครอท บักโพด ข้าวโพดอ่อนนะ นี่ครับ สีสันหน้าตาอลังการงานสร้างครับ
เฮาก็ผัดไปจนผักสุก เฮาก็
จ้ะ
ใส่กะเพรา
อื้อหือ หมูชิ้นใหญ่ๆ นะครับ ถูกใจคนกินนะครับ เฮาเฮ็ดกินเอง เฮาบ่ต้องกักครับ ใส่เต็มที่เข้าไปเลยครับ นะ
เดี๋ยวเฮาสิใส่เติมน้ำนิดนึง เฮาก็สิปิดฝาไว้
เออ อบไป นั่นเดี๋ยวอ้วน
เดี๋ยวนะ
เออ ฝาหม้อน้อยโพดเนี่ย โอ้ย ปิดไว้ก่อน นั่นไง ฝาหม้อนี่ เอาได้ละ ทานเสีย อื้อหือ เหมือนอยู่ในรูปเลยวะนะ
ฮะ
สุดยอด น่ากินครับ เนี่ย พี่น้อง บ่ได้เว้าเล่นเด้อพี่น้อง สีสันหน้าตา ใส่ผัดกะเพราลงไปครับ ผัดกะเพรา กะเพราเต็มๆ เลยนะครับ ไม่มีกั๊ก
ไม่กินเอง
ได้รสชาติของกะเพราจริงๆ สุดยอด ราดข้าวสวยร้อนๆ เด้อครับพี่น้อง
พริกน้ำปลาแซ่บ
พริกน้ำปลาแซ่บๆ นี่นะครับ เฮ็ดง่ายๆ สไตล์บ้านๆ เฮาเนาะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แม่ซิมเบิ่งกันนะ ต้องปรุงรสอีหยังบ่ ซิมเบิ่ง เป็นไง
โอเค
โอเคครับ สุดยอด ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆ เด้อครับพี่น้อง ขอขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้าน ฝากกดซับสไครบ์ให้แม่นำเด้อครับ แม่ก็สิเฮ็ดเมนูง่ายๆ สไตล์บ้านๆ เฮาเด้อครับเด้อ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ กะเพราหมู